ค่ะเข้าสู่ช่วง เอ็ม เอฟ ซี Money Guru ค่ะคุณผู้ชมคะเนื่องจากวันนี้เป็นวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็เป็นวันพ่อแห่งชาติด้วยนะคะ วันนี้ดรสุภกรสุนทรกิจค่ะ ก็เลยจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนแบบตามรอยพ่อนะคะ เศรษฐกิจต้องพอเพียงด้วย สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
มันเป็นยังไงคะลงทุนแบบพอเพียง
<laughs> คืออย่างนี้ดีกว่าครับ คือว่าในเรื่องของตัว sufficient economy มีการพูดถึงกันเยอะหรือเศรษฐกิจแบบพอเพียงเนี่ยมีการพูดมาเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการประยุกต์ไปใช้นะครับ ไม่ว่าในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับ จริงๆการลงทุนเนี่ยนะครับที่เราพูดกันมาเนี่ยนะครับตลอดทั้งปีเนี่ยมันดูเหมือนว่าพูดในเรื่องของการลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูงๆนะครับ
ค่ะ
คนอาจจะคิดแบบนั้น แต่ถ้าใครที่ติดตามรายการของเราโดยตลอดจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักที่เราพูดมาโดยตลอดนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันสอดคล้องกับหลักเศรษฐกิจอย่างพอเพียง
อืม
ได้ในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราเลยคิดว่าเอ๊ะแต่วันนี้เราก็เลยอยากจะลองมาดูว่าถ้าเราจะลงทุนแบบพอเพียงเนี่ยนะครับมันมันจะนะครับสามารถทำได้อย่างไรบ้างนะครับ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อนะครับเป็นการตอบรับตลาดหุ้นในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ปรับตัวขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับหลังจากที่รองรับข่าวที่ไม่ค่อยดีมาแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เรารู้ว่านะครับนักลงทุนที่นะครับเฝ้าเฝ้ารอต่อการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยเขาจะคิดอย่างไรนะครับแล้วลองดูว่าการลงทุนแบบพอเพียงเนี่ยมันมีหลักการอย่างไรครับ
ฟังดูเหมือนจะง่ายนะคะ เพราะว่าผู้ลงทุนนั้นสามารถนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้กับการลงทุนได้ เพียงแต่ว่าหลักการมันคืออะไรบ้างคะอาจารย์คะ
หลักการของของการลงทุนอย่างพอเพียง ผมอาจจะลองสรุปเป็นสามข้อด้วยกันละกันครับ อย่างที่หนึ่งเนี่ยนะครับเราต้องรู้ตัวเองก่อน ทุกคนไม่เหมือนกันจอยก็ก็ลงทุนแบบหนึ่ง ผมก็ลงทุนแบบหนึ่ง
ค่ะ
การรู้ตัวเองแปลว่าเราอายุเท่าไหร่นะครับเราลงทุนไปเพื่ออะไรเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือหลักการสำคัญว่าถ้าเรารู้ตัวว่าเรารับความเสี่ยงไม่ได้ แต่เราไปเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เขาชอบลงทุนในหุ้นนะครับ ถึงจะมีกำไรในหุ้นเยอะ แล้วเราไปลงทุนตามเขา อันนี้เนี่ยเรียกว่าลงทุนแบบผิดหลักการนะครับ
คือถึงจะอยากได้ยังไงก็ควรจะ
ครับ
ต้องดูตัวเองก่อน
ถูกต้องครับ ก็คือว่าถ้าตัวเราเนี่ยเรารู้ว่าเราต้องการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ค่อยๆเป็น
ค่ะ
ค่อยๆไป
ค่ะ
แต่พอเราไปเกิดความรู้สึกว่าลงทุนตามเพื่อนที่เขาอยากชอบความเสี่ยงนะครับ
อืม
เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูงนะครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันผิดหลักการว่าตัวเรานะครับมีความชอบนะครับรับความเสี่ยงได้แค่นี้ แต่ว่าเราลงเกินตัวของเราไปนะครับ หรือสองบางคนเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ในวัยหนุ่มที่เริ่มทำงานเนี่ยนะครับยังมีอนาคตอีกไกล แต่กลับลงทุนแบบ เรียกว่าลงทุนน้อยเกินไป เช่นเอาแต่ฝากเงินอย่างเดียว ซึ่งอย่างนี้การเติบโตของสินทรัพย์เนี่ยมันจะน้อยกว่าความสามารถในการรับความเสี่ยงของตัวเองได้ ทำให้เกิดปัญหาข้อหนึ่งก็คือว่ามันไม่พอเพียงนะครับ คือสิ่งที่เราอยากได้ในอนาคตอีกสิบปีหรือยี่สิบปีเนี่ยนะครับในวัยเกษียณที่เราวางแผนไว้เนี่ยไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์อันนั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกคือความพอประมาณนะครับ นั่นเป็นหลักการข้อที่หนึ่งนะครับ ส่วนหลักการข้อที่สองอันนั้นคงจะได้ยินกันบ่อยๆนะครับผมจะสรุปว่าความมีเหตุผลคือการลงทุนในแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในตราสารหนี้หรือในหุ้นหรือในกองทุนรวมอสังหาสังหาริมทรัพย์หรือการลงทุนในทองคำหรือน้ำมันสิ่งหนึ่งที่อยากให้นักลงทุนทราบตลอดมาคือว่าเราลงทุนไปทำไมตัวพื้นฐานหรือปัจจัยพื้นฐานของของสิ่งที่เราจะไปลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้นรายตัวหรือทองคำหรือน้ำมันเนี่ยนะครับมันมีปัจจัยพื้นฐานอะไรอะไรคือปัจจัยที่จะทำให้มันมีการเติบโตสูงขึ้นในอนาคตนะครับหลักการสุดท้ายก็คือในเรื่องของการมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับอย่าลืมว่าการลงทุนไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันจะมีความเสี่ยงอยู่เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับการลงทุนที่ดีจำเป็นที่เราต้องเตรียมใจไปว่าบางครั้งเนี่ยนะครับถึงแม้เราคิดว่าหุ้นจะดีเศรษฐกิจจะเติบโตแต่ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงเกิดขึ้นนะครับตลาดหุ้นก็อาจจะพลิกผันการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้วแต่เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยขึ้นอยู่กับประเภทหลักทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นการมีความภูมิคุ้มกันที่ดีคือว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยนะครับเรารับความรู้สึก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ตรงนั้นได้ไหมนะคะและสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชมคะทาง
นั้นได้หรือไม่ครับ
เอ็ม เอฟ ซี Money Guru โดยดร.สุภกรสุนทรกิจก็มีรางวัลใหญ่มาแจกคุณผู้ชมด้วยค่ะ
คำถามมีอยู่ว่านะครับการลงทุนนะครับแบบพอเพียงเนี่ยนะครับมีหลักการข้อที่หนึ่งคือนะครับความพอประมาณหมายความว่าอย่างไรนะครับถ้าคิดว่าข้อที่หนึ่งคือนะครับการลงทุนนะครับให้เหมาะสมกับนะครับความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้นะครับก็กดหนึ่งนะครับหรือสองนะครับถ้าคิดว่าความพอประมาณหมายถึงนะครับความรู้นะครับในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานของสิ่งที่เราลงทุนก็กดสองครับ
ค่ะ อืม ค่ะและหลังจากนั้นนะคะส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สาม หก หก เจ็ด เจ็ด ค่ะรางวัลสำหรับสัปดาห์นี้โอ้โหเป็นรางวัลใหญ่เลยค่ะ
เป็นนะครับตัวบัตรนะครับสปานะครับสำหรับนวดนะครับเป็นนวดน้ำมันนะครับของโรงแรมมิเลเนียมสุขุมวิทครับ
ค่ะข้อสำคัญคือนวดน้ำมันกุหลาบซะด้วย
น้ำมันกุหลาบนะครับ
นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันกับทาง เอ็ม เอฟ ซี Money Guru มือไวๆนะคะ
เอส เอ็ม เอส สบายใจ
มันง่ายขึ้นอ่ะ มีเงินเข้า มีเงินออกเมื่อไหร่ปุ๊บ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอส เอ็ม เอส ตลอดเวลา เดือนหนึ่งเลขาส่วนตัว สิบ บาทเหรอ คุ้มมาก ๆ ไปที่ตู้ปุ๊บ สมัครปั๊บเลขาเนี่ยลอยออกมาเลย
สมัครเลยจากไทยพาณิชย์
ตู้นี้น่ากดเพราะอะไรครับ
เราไม่ต้องเสี่ยงกับการที่เราไปกดเงินแล้วเราเป็นอะไรก็ไม่มีใครรับผิดชอบ คนมาจี้อย่างเงี้ยบาดเจ็บเงี้ยเขาจะจ่ายให้เลย
ตู้ไทยพาณิชย์เท่านั้น คุ้มครองทั้งคุณและเงินของคุณ
เดี๋ยวนี้อาจจะต้องคิดใหม่ละ มองหาแต่ตู้ เอส ซี บี ก็พอค่ะ
พลังแห่งความทุ่มเท สาดส่องประกายสดใส พลังแห่งความมุ่งมั่น งอกงามให้ได้เก็บเกี่ยว พลังแห่งการรอคอย ท้าทายให้เสาะแสวงหา พลังแห่งความเชื่อมั่น เป็นจุดเริ่มต้นของก้าวที่ยิ่งใหญ่ สำรวจและผลิตปิโตรเลียมเพื่อคนไทย ความภาคภูมิใจของปตท.สผ.
มองเห็นคนอื่นเขาชื่นสุขสันต์มีรักมีบ้านหลังน้อยคอยให้
คุณก็มีได้ธอสจัดให้ ด้วยโครงการสวัสดิการเงินกู้เพื่อบุคลากรภาครัฐดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นานถึง
ความสุข มองดูเขา
หก เดือนวงเงินกู้สูงสุดร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเขตสามสิบ
เศร้าโศกสมอมทุกข์
พฤศจิกายนนี้รับสิทธิ์เติมฝันทุกสังกัดธนาคารอาคารสงเคราะห์เพื่อบ้านเพื่อคุณ
นอนเหงานั่งเหงาเจ้าทุกข์